มาทุกคน อีกหนึ่ง จุด เดี๋ยวบุกป่าก่อน กำลังขี่กันเลยสองคู่ เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ใกล้ๆแล้วใกล้สุดแล้ว สองคู่ สองคู่เลยอยู่นี่ ว้าว สองคู่ นี่ กล้องส่องดูเลย กุ๊บกุ๊บกุ๊บ อี สวยไหม ลงแล้ว อ้วนนี่อ้วน นี่อ้วนอยู่กับกำนี่อ้วนสองตัวเลยอ้วนนี่ สองตัวเลย เดี๋ยวพ่อเคลียร์พื้นที่ให้ก่อน โล่งหรือยัง ไปเข้าไปจับเอา กึบอู้ เดี๋ยวโตข้างบนล่วง
โอ้มันกินไม้
เออมันกินไม้เนาะ ฮะอีกตัวนึงอ่ะ อีกตัวพี่ มันกินยอดอ่อนเนาะ เจอไหม
นี่ไง
เจอไหมระวังมือด้วย โอเค นี่สองตัวเลยตรงนี้ <laughs> ฮะ อ่ะใส่ไว้
โอ้ยโอ้ย
ในแมงทับมากินนี่
ลืม
อุ้ยต้นเล็กๆนี่เยอะจังเนาะมีหลายมากเลยอ่ะ <laughs> มีหลายครับต้นเล็กๆนี้ คือมันเป็นยอดอ่อนเนาะต้นยอดอ่อนแล้วมัน มากินตรงนี้เยอะนะ
โอ้ยมากิน
ไปเอาอย่าสั่นแห้งเนี่ยมองหันมันมี <laughs> ใช้แมงทับ
จะไม่รู้
ต้นไม้น้อยเดียวต้นนี้ ตกเต็มเลยผมนึกว่าบ่มีบ่เห็นผู้เกาะมันเป็นคู่เลยโอ้ยเดี๋ยวเอาที่มันล่วงก่อนเดี๋ยวจื้อบ่ได้ อ้าวตกตั้งหลายมองบาทนี่ ทางใดเนี่ยล่ะบัดนี้ ฮะ <laughs> บ่เห็น ตกตรงนี้เดี๋ยว พยายามเอาไม้เขี่ย มันจะหงายท้องเด้อ ใช่ล่ะ ไม่เจอซ้ำ โอ้ตกเยอะเลยเนาะ โดนหน่อยเดียว ตกเยอะเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยนึกว่าบูมีเว้ย ก็เลยบ่ได้ถ่ายไว้ จังหวะตก เห็นแล้ว ได้ไหมพอดีไหม เฮ้ยลมพัดลมพัดลมพัด ลมพัดตึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เห็นแล้ว หนึ่งตัว แล้วก็ นี่อีกหนึ่งตัว โอ้โห ได้ละไอจุดมันตกตรงนี้อ่ะ แล้วมันก็เดินเดินเดินไปมันก็บ่เห็น เพราะว่ามันตกจุดหนึ่งแล้วมันรีบรีบเดินออกจากจุดตกมันอ่ะมันต้องอยู่ไกลๆจากจุดตกมันเห็นแล้ว ดูเมื่อกี้เนี่ยมันเดินแล้วมันวิ่ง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 ไปเลย ฉันรู้ทันแกแล้วหาจุดตกไม่ได้ต้องหาบริเวณใกล้เคียง เพราะว่าจุดตกแล้ว มันจะเดินหนีมันจะไต่หนีจากจุดตก รู้แล้วรู้แล้ว อีกสอง ได้ไหมลมอย่าเพิ่งพัดลมอย่าเพิ่งพัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หันแล้วหนึ่งตัวนู่นนู่นหนึ่งตัวเห็นแล้ว สอง ยังเหลืออีกสอง ได้ไหมได้ไหม ตกปุ๊บเฮ้ยปุ๊บปุ๊บมันอยู่ตรงไหน เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนที่มันวิ่งตกบินตกตรงนี้บ่ เจอแล้ว โอ้ย เนียนเลยนะ
โอ้
ใส่ก่อนเลย
โอ้ย
<laughs> ขามันเกี่ยวอ่ะ โอ้โห อ้าว เพียบ ได้เยอะเลยครับ ขนาด ว่ามันร่วง ทิมนี่นี่ ตกตั้งหลายตัว เดี๋ยวดูอีกก่อน กิ่งนี้มีเยอะกิ่งนี้ อะไรไหม
อ๋อ
<laughs> เอออยู่ใกล้ๆนี่เลย นั่นน่ะ เฮ้ย เยอะว่ะโซนนี้ กรึบโอ้โห
แต่ก่อนต้นลำไยบ้านเรามันโคตรเยอะ
ลง แต่ก่อนเหรอ
ใช่หญ้าสอยอ่ะ
แต่
บินเต็มเลย
ตอนเนี้ยนะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อ ไปหาต่อ
จ้ะ
อีกสอง ว้าว
เราได้กัน ตัวละคู่เลย
ไปลุยต่อ จะอ้วนสอยเฮ้ย <laughs> หลุดมือ เห็นไหมเนี่ยเอามันมีสองฝั่ง ฝั่งคู่นี้กับฝั่งคู่นี้เอาเบาๆเออ โอ้ยมันมืดเนาะมันไม่เห็นเอาดูไกลๆก่อนเดี๋ยว มันมี3-4 ตัวนนค่อยๆเอาไว้ข้างใต้มัน ไว้ข้างใต้มัน เออค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ยอย่าพึ่ง มันล่วงแล้วอย่าพึ่งนะตอนนั้นอย่าพึ่งมันล่วงเฮ้ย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  ลงตัวนี้ละ หาก่อน นี่ไง มันเร็วมากเลยนะเดินปุ๊บปุ๊บ ล่วงอีกตัว3ตัวเหรอ ฝั่งโน้นตัวหนึ่งใช่ไหม นี่ไง ตัวนี้ค่อนข้างโล่งได้อยู่3ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง นี่ไงไต่ดุบดิบดุบดิบดุบดิบอยู่นี่ โอ้โหสี่ตัว
โอ้
<laughs> รวมหมดยัง หมดแล้วเหรอ
มันเยอะ
หนึ่ง อ๋อ สอง สาม ตกไปเหรอ ในอีกตัวหนึ่งไง อ้าวหลุดมือกำเยอะเกินหลุดตอนไหนวะเนี่ย เยอะเกินมัวแต่มอง <laughs> หายไปแล้วตัวหนึ่ง เอ๊ะ มา ตอนนี้เราก็ จบภารกิจแล้วครับ ประมาณสัก 20-30 ตัวนะครับน่าจะได้เนาะ น่าจะได้เกือบ30 ตัวมั้ยบัดนี้ โอเคละประมาณนี้แหละคลิปนี้เดี๋ยว เราจะไปนับหรือว่าทำอะไรอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็เสียดายแต่ก็อยากกลับแล้ว ร้อน ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป กลับบ้านกัน